อันนี้เราก็มาดูในส่วนของ
ค่ะ
กลยุทธ์ทางด้านการลงทุนทองคำประจำสัปดาห์กันด้วยค่ะตอนนี้นะคะคุณพรรณงาม
ค่ะ
อารยวุฒินะคะผู้อำนวยการฝ่ายวิจัยบริษัทคลาสสิกโกลด์ฟิวเจอร์นะคะก็อยู่ในสายกับเราแล้วด้วยค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะคุณธนวรรณคุณกนกวรรณค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะคุณพรรณงามคะให้ดูกรอบของราคาทองคำนะคะถ้าเป็นในระยะสั้นในรอบสัปดาห์แรกของปีมะเมียนะคะทิศทางทองเป็นยังไงและกรอบในระยะยาวทั้งปีเลยกรอบของราคาทองมีโอกาสที่จะพลิกขึ้นไปขนาดไหนคะ
ค่ะสำหรับในระยะสั้นนะคะทองก็ได้รับปัจจัยบวกทางด้านเทคนิคนะคะซึ่งเมื่อวันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคมเนี่ยลงมาโลที่บริเวณ หนึ่งพันหนึ่งร้อยแปดสิบห้า นะคะแล้วก็ดีดกลับได้แรงนะคะขึ้นไปทำไฮที่บริเวณ หนึ่งพันสองร้อยสิบสาม นะคะลักษณะ pattern เป็น double bottom นะคะรวมถึง indicator ต่างๆเนี่ยส่งสัญญาณดีขึ้นนะคะก็คืออ่ามันกำลังปรับตัวเพิ่มขึ้นจากที่เคยลงไปในเขต oversold นะคะก็กลับขึ้นมาได้นะคะ เอ็ม เอ ซี ดี Histogram ก็กลับมาเป็นบวกนะคะก็เลยทำให้ราคาทองในระยะสั้นเนี่ยปรับบวกขึ้นมานะคะรวมถึงราคาบริเวณ หนึ่งพันหนึ่งร้อย ถึง หนึ่งพันสองร้อย เนี่ยเป็นต้นทุนการผลิตของทองคำนะคะต้นทุนเฉลี่ยของเหมืองแร่ทองคำต่างๆที่ผลิตออกมาเพราะฉะนั้นราคาเนี่ย ก็มองว่าไม่น่าจะลงไปจากนี้ได้มากนักนะคะกรอบความเคลื่อนไหวของปีนี้นะคะเรามองที่บริเวณ หนึ่งพันหนึ่งร้อยห้าสิบ ถึง หนึ่งพันสี่ร้อยห้าสิบ ถ้ายืนเหนือ หนึ่งพันสองร้อย ได้แบบนี้นะคะโอกาสที่จะแกว่งตัวเป็นไซด์เวย์ในกรอบใหญ่ระหว่าง หนึ่งพันสองร้อย ถึง หนึ่งพันสี่ร้อยห้าสิบ ก็มีโอกาสที่จะ เป็นไปได้นะคะถึงแม้ว่าจะยังไม่เป็นขาขึ้นนะคะแต่ก็ยัง
ค่ะ
มีโอกาสที่จะปรับตัวขึ้นได้นะคะ
ค่ะถ้าดู
เป็นช่วงๆนะคะ
ค่ะดูภาพเป็น double bottom แบบนี้แล้วแสดงว่าดูจุดต่ำสุดของทองในรอบนี้จบหรือยังคะ
ก็คือในระยะสั้นเนี่ยก็คือจบที่ หนึ่งหนึ่งแปดศูนย์ ไม่หลุดนะคะก็เลย
ค่ะ
ดีดกลับขึ้นมาได้แล้วก็กรอบในสัปดาห์นี้นะคะเราก็มองแนวรับที่บริเวณแนวรับแรก หนึ่งพันสองร้อย นะคะแล้วก็ถัดมาที่บริเวณ หนึ่งพันหนึ่งร้อยเก้าสิบ นะคะส่วนแนวต้านนะคะก็ที่บริเวณ แนวต้านแรก หนึ่งพันสองร้อยสามสิบ แล้วก็ถัดมาที่บริเวณ หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ ค่ะ
ค่ะก็ตอนนี้อาจจะเป็นสัญญาณของการ rebound ก่อนนะคะในระยะสั้นสมมุติว่า เอฟ โอ เอ็ม ซี มีการลด คิว อี จริงๆจะมีผลต่อราคาทองไหมคะคือตอนนี้เนี่ยมติออกมาแล้วว่าให้ทยอยลดนะคะแต่ว่าข่าวถือว่าราคาทองสะท้อนไปหมดหรือยังคะ
ก็คือในช่วงปีที่แล้วทั้งปีนะคะ
ค่ะ
ก็ในเรื่องของการจะลด คิว อี เนี่ยสร้างความกังวลให้กับนักลงทุนแล้วก็ราคาทองเนี่ยได้ลดไปก่อนหน้านี้แล้วนะคะก็คือรับข่าวในเรื่องของ คิว อี เนี่ยไปมากแล้วนะคะก็ลดลงไปทั้งปีถึง ยี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ แล้วนะคะ ส่วนใน
ค่ะ
ปีนี้นะคะก็มองว่าประเด็นเรื่องของการลด คิว อี เนี่ยก็คือจะลดอย่างค่อยเป็นค่อยไปนะคะ ก็คือจะซื้อน้อยอ่าจะซื้อยังยังซื้ออยู่นะคะ แต่ว่าก็คือซื้อลดลงไปนะคะ เดือนละ หนึ่งหมื่น หนึ่งหมื่นล้านเหรียญนะคะ
ค่ะ
ก็คงจะเป็นแบบนี้แบบทยอยค่อยเป็นค่อยไปนะคะ ก็เลยทำให้อ่าในลักษณะที่นักลงทุนก็เห็นภาพชัดแล้วนะคะ ว่าจะลด คิว อี อย่างค่อยเป็นค่อยไปค่ะ
ค่ะ ก็ถ้ามาดูผลตอบแทนทั้งปีกันบ้างนะคะ ในปี ห้าหก ถือว่าติดลบไปนะคะ ในปี ห้าเจ็ด ประเมินแนวโน้มผลตอบแทนราคาทองคำยังไงบ้างคะ
ก็คือมีโอกาสที่ราคาทองคำจะปรับขึ้นมาไฮที่บริเวณ หนึ่งพันสี่ร้อยห้าสิบ เหรียญนะคะ ราคาเฉลี่ยนะคะ
ค่ะ
ที่เรามองทั้งปีก็อยู่ที่บริเวณ หนึ่งพันสามร้อย นะคะ หนึ่งพันสามร้อย เหรียญ เพราะฉะนั้นถ้าหากว่าจากต้นปีอยู่ที่บริเวณ หนึ่งพันสองร้อย นะคะ อ่า แล้วปลายปี อ่า ก็คือเราจะมองเฉลี่ยทั้งปีนะคะ ว่าจะอยู่ที่บริเวณ หนึ่งพันสามร้อย ทีนี้ถ้าหากว่ามองราคาเฉลี่ยของปี อ่า ห้าหก นะคะ ที่บริเวณ หนึ่งพันสี่ร้อย เหรียญ พอมาปี ห้าเจ็ด นะคะ ราคาเฉลี่ย ราคาเฉลี่ยอยู่ที่บริเวณ หนึ่งพันสามร้อย เนี่ย ก็จะเห็นว่าราคาเฉลี่ยเนี่ย อ่า จะปรับตัวลดลงนะคะ แต่ว่าถ้าเราดูความผันผวนของราคานะคะ
ค่ะ
ที่มีโอกาสที่จะขึ้นไปไฮที่บริเวณ หนึ่งพันสี่ร้อยห้าสิบ เนี่ย ก็มองว่า มีโอกาสที่นักลงทุนจะเข้ามาทำกำไรได้นะคะ
ค่ะ ก็คือทำกำไรจากความผันผวนของราคาทองนะคะ
ใช่ค่ะ ก็คือสามารถที่จะเข้ามาทำกำไรจากความผันผวนของราคาทองได้
ค่ะ
แต่ถ้าเปรียบเทียบราคาเฉลี่ยของปีที่แล้วกับปีนี้เนี่ย ก็ยังนับว่ายังปรับตัวลดลงอยู่นะคะ
ลดลง ค่ะ ค่ะ ให้เฉลี่ยที่ประมาณ หนึ่งพันสามร้อย เหรียญนะคะ
ค่ะ
ค่ะ วันนี้ขอบพระคุณมากค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะคุณ